สวัสดีครับอยู่ผมอยู่ที่สองสองที่สองบาทเนี่ยเออวันนี้ก็อยู่เกม
อ่าสวัสดีครับ
Minecraft นะครับ มาโปรโมทเซิร์ฟปีโป้เนี่ย
เอ็มซีปีโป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 
เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ดนะครับ
แค่หน้าเว็บก็กินขาดแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าปีโป้หรือปีโป้
ไปครับผม
หน้าเว็บแม่งสุดยอดมาก แก๊สแก๊สใส่บิกินี่
โอ้สุดยอดมากครับหน้าเว็บนะ
โอ้โห ปิปเปอร์ใส่กางเกงในเนี่ย สุดยอด โอ้โห
สุดยอดแล้วเว็บนี้สุดยอดแอดมินไม่ธรรมดา
เน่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 เออตรงแจกของแจกของแจกของ
แจกของแจกของ
มามาปุ๊บก็แจกหมวกหมวก iron ดาบ iron
เนี่ยแจก
แล้วก็นี่แอปเปิลทองมี
เนี่ย
buff
ไหน
มียา มียานี่
นี่นี่ผมเก็บไว้อยู่เลย นี่ผมมี
เออเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ เออแอปเปิลทองธรรมดาก็กดเอา ไม่กล้ากินนะของมันแพงอ่ะ เอาบล็อกทองทำอ่ะ <laughs> กินอันนี้ไปก่อนแล้วกัน
ใช่ครับเนี่ยไม่กล้ากินนะ ต้องกินอันนี้ก่อนนะบำรุงร่างกาย
อันนี้นี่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 ตกปลาตกปลานี่
อ่าตกปลาตกปลา
แหมชอบมากเลย หาเงิน ตกปลาหาเงิน
ใช่ครับใช่ครับ เขาชอบซื้อเป็ดมาหวดกันนะ
เหมือนแบบเรา เออเหมือนเราเราเป็นแบบบูธ จี เอ็ม อย่างเงี้ย ตกปลาได้อ่ะ โอ้ยไปปล่อยคืนเนี่ย แต่ไม่ใช่ ตกปลาได้แล้วมาปล่อยคืนให้เซิร์ฟ
ใช่ครับนี่ไงไอตัวปวดครับตัวปวด <laughs> ตัวปวดตัวปวด
เอาไอ้เย็ดเคเล่นเล่นมากอะเล่นเล่นนะ
<laughs> เนี่ยครับได้ปลามาก็เอาไปขายเลย
ปิ้งเอาดิ
เนี่ยครับตัวสามสิบบาทนะ
เอาดิ โถโถ
สิบตัวสี่ร้อย ยี่สิบตัวแปดร้อยสี่สิบไปขายหนึ่งตัวได้สามสิบบาทนะ
ไป
ไป
ไปไปดูตรงตรงตรงเก็บเงินเวล เก็บเงินเก็บเวล
ไปไป ซอมบี้โหดนะฮะต้องเก็บเวล
ซอมบี้มันถือเนื้อไล่ตีอ่ะอ่ากดยาก่อนแข็งแกร่งปัง
ต้องกดยา ดู
โอเค
ไป กระทืบมันนะกระทืบกระทืบ
ไป นี่นี่นี่มายืนตรงนี้เว้ยนี่เป็นสูตรเป็นสูตร
เซิร์ฟนี้แอดมินใจดีฮะแอดแอดมินใจดีบางเวลา
<laughs> รู้แอดมินกวนตีนตลอดอะเซิร์ฟเนี่ย
เออ เนี่ยค่ามันได้เงินนะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อโบเทค
เดี๋ยวไปประประประท้วงก่อน น่าจะปรับสักตัวตัวละ ห้าบาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องมาทวง
ไปตรงตรงนู้นตรงนู้น นี่นี่นี่ protect protect protect
โปรเทคอะ เนี่ยโหสามหมื่นบาทแพงมากอะผมเล่นมาสองวันมีแค่สี่พันเองอะ
นี่นี่นี่โปรโมชั่นมาดูมาดูเขาบอก
ไหนโปรโมชั่น
ออนไลน์สามสิบบาท
ออนไลน์
นาทีละสามสิบ
นาทีละสามสิบบาทเลยโอ้โหผมสิบห้านาทีอะโอ้โหได้มาเท่าไหร่วะเนี่ยแม็กแล้วอะ กดรับไปบ่อยละ
จำจำกัดวันวันหนึ่ง
สองพันบาทนะ
เบิกได้แค่สองพัน
แอดมินงก
โอ้โหเซิร์ฟ เดี๋ยวจะ
งั้นไปต่อเลยครับ
บอกแอดมินน่าจะปรับสักสามพันสี่พันนี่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 
อันนี้ก็
enchant enchant
โหอันนี้สุดยอดมากอะ
เก็บเวลแล้วก็มา enchant ใครไม่อยากเก็บเวลนี่เลยนี่ซื้อเลยซื้อ
อันนี้ไง นี่ได้ประสิทธิภาพ ใช่ครับใช่
ตอนนี้มีเงินอยู่พันสี่ใช่ไหมพันสี่ก็ซื้อซื้อปึบ ได้แปดขวดลบลบลบ เวลหกแปดขวดก็เวลหก อัพดาบ แหมได้ธาตุไฟมาหนึ่งกดสังหารหนึ่ง
เฮ้ยโอ้ยเจ็บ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 
อ่ะทดสอบดูเฉย
ไปไปต่อไปต่อแล้ว
ๆ นี่นี่นี่ อันนี้อะไรวะ ลงโรงพยาบาลอ๋อประตูวาร์ป
ตัวครับ
นี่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 
เฮ้ย
มะมะ
หิมะ โอ้โหสุดยอด
ไปทำไมล่ะโหยไปดู shop ก่อน
โอเคโอเคโอเค ไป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 
shop รู้สึกจะทำไม่เสร็จ <laughs> ก็กากเลยอ่ะ
แอดมินโอ้โหกากมากอะ ทำไม่เสร็จอะ
อาหารข้างหลังนี่เป็นไข่
ไหนไข่อะ อ๋อนี่ไง ผมหาซื้อตั้งนาน
เนี่ยหมาป่าเนี่ย
อ่ามีเค้กด้วย
หุ้นตังกัน ซื้อได้สองตัวเนี่ยกระดูกอะไรเงี้ย เอาเอาเอามันมาซนนั่นแหละซนละซนละเอาดิกดแม่งเลยโถ ดาบโหดดาบโหดอย่ามายุ่ง
อันนี้ของฟรีอะต้องใส่รีบใส่
อ่ะเซิร์ฟมันก็มีแค่เนี้ย อ๋อนี่นี่นี่ ตรงนี้นี่ข้องใจมากเลย ถ้าแอดมินเห็นนะ
ไหนอะ ต้องเครียดแน่นอนนะแอดมินเห็นนะ
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ อะอะไรอะ
มันเขาบอกว่ามันไม่ใช่ home zone นะพี่เมลไปถามเขาแล้วเขาบอกเขาจะทำบ้านให้ซื้อ
อ๋อทำบ้านให้ซื้อไหนบ้านมันหลัง
เออมันจะมี มันจะมีห้าสิบกับเก้าสิบ
ห้าสิบที่มันมันเท่ากับเก้าสิบเลยรู้สึกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะทำเพิ่มอีก
อ๋อทำเพิ่มอีกเหรอ
อันนี้มันมันยี่สิบคูณยี่สิบเขาบอก
อ๋อโอเค
เขาบอกบ้านเขายังไม่ได้ทำเขาจะทำแบบมีของแจกในบ้านแบบ เก้าสิบบ้านหลังนี้ปุ๊บมันก็จะมีแบบ เพชร
บล็อกเพชรอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เพชรแถมในบ้านอย่างเงี้ย
เออโอเค
มีบล็อกบล็อกเพชรสามสี่บล็อกอะไรเงี้ย
เฮ้ยน่าสนใจอะ
บล็อกทองอย่างเงี้ยนี่อ่ะ
เซิร์ฟนี้น่าสนใจอะ
เซิร์ฟเออเหมือนเซิร์ฟที่แล้วอ่ะเขาทำอ่ะ
โทษทีครับ เซิร์ฟที่แล้วเขาขายทิ้งไว้เนี่ย
ฮะ
ขายทิ้งไว้เนี่ยครับ
เออนั่นแหละ ตอนนี้เขาบอกเปิดไม่ปิดแล้ว
อ๋อ
เปิดเรื่อยๆเปิดยาวเลยอันนี้เปิดจริงไง
เปิดทำใหม่ใช่ไหม ใช่ใช่ เออ
แม่
เอา
อยากอยากได้
กระตุก
โซนโซนตรงบ้านหลังเนี้ยสุดละ
โอ้ กระตุก
ข้างหลังมีน้ำตกด้วยเป็นไง
แบบหนึ่งกระตุกติดสตัน คัดก่อนนะแป๊บนึงอ่าต่อจากคัดเลยนะครับเออ ครั้งนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากที่ต่อจากคัดครับ ก็มาแค่มาบอกว่า ก็ขอฝากเซิร์ฟนี้นะก็มีเซิร์ฟดีๆเหมือนกันนะครับ
เออ
เออเซิร์ฟนี้ครับเซิร์ฟดีอะมินใจดีอะ
ก็ จบแค่นี้แหละ ไม่อยากจะ
จบแค่นี้ครับ
อะไรรีวิวมากมายแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ดูพระอาทิตย์สวยๆฮะ texture pack ไม่ให้อะหาเองอะขี้ขี้งก
เออ
อ่ะก็ขอจบ
แต่แต่ว่าตัวตัวเกมพิมพ์ไทยก็ขอในเซิร์ฟมันมีในเซิร์ฟอะเดี๋ยวให้เว็บไว้แปะไว้ข้างล่างแล้วกัน
แค่นี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ไว้ข้างล่างกันนะ ก็ไปนั่งโหลดได้เลยครับ ที เอสสาม
ปั๊บ
ก็มีให้โหลดนะ
ปั๊บปั๊บ
โอ้ งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ